นิสสันอเมร่าของพี่เกตนะครับของพี่เกตเอามาให้ช่างเจดูนะครับ อาการคือ เมื่อวานนะครับเมื่อวานแอร์ไม่เย็นนะครับก็เอาไปให้ศูนย์เช็คนะครับศูนย์แจ้งว่าน้ำยาแอร์แทบหมดเลยนะครับแต่ว่าช่างเจเสียบแล้วก็มีแรงดันนะครับพี่เกตก็ขับรถมาให้ช่างเจนะครับ ด้วยอาการแอร์ไม่เย็นเลยนะครับแอร์ร้อนไปเลยนะครับ มาจอดไว้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนั้นช่างเจติดงานนะครับ พอสตาร์ทรถขึ้นรถแอร์เย็นเฉยนะครับแอร์เย็นเฉย พี่เกตบอกเย็นปกติเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเช้ามานี้ช่างเจตรวจสอบ คือแอร์มีความเย็นแล้วนะครับมีความเย็นแต่ว่าท่อเส้นนี้นะครับ เย็นไม่จืดนะครับเย็นไม่ใกล้เคียงน้ำแข็งเลยนะครับโดยปกติท่อเส้นนี้จะเย็น เย็นเลยแหละนะครับคือภายใต้ท่อนี้มันจะมีอุณหภูมิ0 องศาไงนะครับก็เทียบเหมือนน้ำแข็งอะนะครับไอ้นี่ก็คืออารมณ์เหมือนแก้วนะครับก็เหมือนเราจับ แก้วน้ำแข็งนะครับมันก็จะเย็นประมาณนั้น แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ย ไม่จืดคือมีความเย็นแต่ไม่จืดก็สันนิษฐานว่ารั่วนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นคือรั่วซึ่งมันเป็นโรคประจำตัวของทางนิสสันอเมร่าอยู่แล้วนิสสันมัดอยู่แล้วพวกนี้นะครับ โอกาสรั่วตู้มีนะครับแต่ว่า ข้อต่อก็มีส่วนนะครับเราก็เลยต้องเช็คทั้งข้อต่อนะครับข้อต่อเข้าตู้แอร์กับตัวตู้แอร์นะครับต้องเช็คสองอย่าง อันนี้นะครับแกะฝามาแล้วนะครับมองตาเปล่าเราก็จะไม่เห็นนะครับต้องใช้ นะครับฉาย UV นะครับ เห็นไหมเขียวนะครับ ถ้าไม่มีนะก็จะไม่เขียวเห็นไหม ฉายก็จะไม่เขียวแต่ถ้ามันมีมันจะเขียวนะครับ อันนี้เจอละ1จุดนะครับคือประกับข้อต่อโอลิงรั่ว เข้าไปดูด้านในนะครับ มืดตึบ นี่ถ้าส่องปุ๊บนะครับเขียวเลยนะครับนี่ อาจจะรั่วตู้ด้วยนะครับเพราะ เปื้อนไปถึงด้านในเนาะ แต่ว่าต้องแกะดูนะครับถึงแกะดูอย่างเดียวถึงจะตอบได้นะครับแต่แกะออกมาแล้วด้านในด้านบนเขียวก็เปลี่ยนตู้นะครับ นี่นำตู้แอร์นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขียวนะฮะแต่ออกมาโดนแต่ด้านนอกนี่ชัดเจนนะครับอันนี้น่าจะเป็นมานานแล้วนะครับน่าจะเป็นมานานแล้ว เขียวไปถึงถาดนะครับ เพราะว่าน้ำมันนะครับ แห้งเลยนะครับน้ำมันคอมแห้งเลยนะครับใครที่ทำนิสสันมัดอเมร่าบ่อยจะรู้นะครับว่าในเนี้ยน้ำมันมันจะเยอะนะครับ นี่แห้งเลยนะครับแล้วก็อาจจะเติมน้ำยาแอร์มา เพราะว่ามันมีความชื้นเนาะเนี่ยจะเห็นมันน้ำมันนะครับน้ำมันคอมมันแปรสภาพเนาะ มันแปรสภาพเป็นตะกังเป็นก้อนๆเลยเห็นไหม มีความชื้นในระบบมันไม่ใช่ว่าเป็นทางนอกนะนี่มันอยู่ด้านในนะครับมันจะ ออกมาจากตรงนี้นะครับมันถูกประกบไว้นะครับ เห็นไหมนี่เป็นตะกัง มาเดี๋ยวเรามาดูตู้กันนะครับว่า ตู้จะรอดไหมนะครับถ่ายคลิปเรียวๆติดๆกันไปเลยนะครับ ถ้าตู้รอดก็ดีไปนะครับประหยัดงบไปนะครับถ้าตู้ไม่รอดก็เปลี่ยนตู้นะครับก็ ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับตาม สเต็ปขั้นตอนงานตามขั้นตอนงานซ่อม เพราะว่าในนี้มันชอบรั่วนะครับจุดหลักๆของเขาเลยในนี้ ดูแลสีไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มมีตะกังตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันคอมอุ้ยนะครับถ้าน้ำมันคอมนะครับมันโดนน้ำนะครับมันจะเป็นตะกังแล้วก็เป็นกรด เกิดการกัดกร่อนได้นะครับ นี่นะครับไปแล้ว ตรงนี้นะครับนี่เขียว เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้นะครับในตรงนี้นะครับ นะครับเขียวๆนะครับถ่ายในนี้แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ จุดอื่นนี่เขียวนะครับ จุดอื่นก็มีนะครับ มันเขียวตรงไหนล่ะสินี่ เอาแบบเห็นชัดๆหน่อยนะต้องหานะครับ หาให้เห็นชัดๆ นะครับ เขียว ดูจุดอื่นอีกเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนผมจะแกะไอ้ตัวนี้ออกนะครับ เอาออกมาแล้วนะครับนะล่วงอีกแล้ว แม่ นะครับ เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ฉายอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ เขียวอยู่นะครับ ถ้าไม่เขียวก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ออกมาก็ไม่ขึ้นนะครับ ไอ้แบบนี้นะครับคือถ้าภาษาเรานะครับภาษาพูดกันก็เริ่มซึมออกมาแล้วนะครับเริ่มซึมนะครับมันยังไม่ได้แบบเขียวเด่นชัดนะครับโอ้เขียวเด่นชัดแบบนี้นี่ เรียกว่ารั่วกระจัดกระจายนะครับแต่นี่คือซึมแล้วนะครับภาษาพูดเรียกว่าซึมนะครับแบบนี้ นี่นะครับที่ถ่ายไปรอบแล้วเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ซึมนะครับเนี่ย โอเคนะครับเห็นจุดเดียวก็คือเรียกว่ารั่วแล้วล่ะนะครับแต่ภาษาพูดเราอาจจะเรียกว่าซึมนะครับ เปลี่ยนนะครับตัวตู้เปลี่ยน เรียบร้อย หลังจากที่เราเห็นแล้วนะครับว่าตัวตู้มีปัญหานะครับก็จัดการนะครับนำตู้ใหม่มาเตรียมนะครับทุกอย่างปักเป็นทรงเซ็นเซอร์นะครับตรงตามตำแหน่งเดิมเป๊ะ 100% นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับที่ช่างเจใช้จะมีชั้นน้ำยานะครับเท่ากับตู้แท้นะครับ คือทุกอย่างนะครับ ชั้นน้ำยานะครับสเปคทุกอย่างเหมือนกับติดรถเลยนะครับแต่ด้วยตู้ของช่างเจนั้น จะหนากว่านะครับจะหนากว่าตู้ติดรถนะครับมีทั้งข้อดีและข้อด้อยเราก็ต้องบอกนะครับ ข้อดีนะครับอลูมิเนียมหนากว่าแน่นอนครับความทนทานย่อม มีแนวโน้มที่ดีกว่านะครับถ้ามันไม่หลุด QC จริงๆนะครับ อันนี้พูดยากเนาะเรื่อง QC แต่ว่าใช้มา 7-8 ปีแล้วไม่เคยมีปัญหานะครับไม่เคยมีปัญหาแม้แต่เคสเดียวนะครับ ไม่เคยมีปัญหานะครับตู้โรงงานนี้ ตัวนี้ตู้หนากว่าแน่นอนนะครับมันแลกเปลี่ยนความร้อนช้ากว่าตู้แบบบางกว่าอยู่แล้วนะครับหลักพื้นฐานง่ายๆนะครับมันแลกเปลี่ยนความร้อนช้ากว่านั่นหมายความว่า ช่วงที่เราเปิดแอร์บูสต์ความเย็นเนี่ยตู้ของช่างเจเนี่ยจะเย็นช้ากว่านะครับอันนี้บอกให้รู้ก่อนแต่ถ้าเรื่องความทนนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าทนกว่าตู้ติดรถนะครับ มีข้อดีข้อด้อย แต่ว่าข้อด้อยที่ช่างเจบอกว่ามันหนาและแลกเปลี่ยนความร้อนช้ากว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้ช้าจนแบบน่าเกลียดนะครับ ตู้แท้นะครับอาจจะสตาร์ทเครื่องชึ่งเปิดแอร์1ถึง10นะครับของช่างเจก็อาจจะ1ถึง15อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ตู้แท้อาจจะเปิดชึ่ง1ถึง5วิเย็นของตู้ช่างเจก็อาจจะ1ถึง10วินะครับลมเย็นค่อยออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เฉลี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับช่างเจแล้วแนะนำว่าตัวนี้ดีกว่านะครับที่เหลือเป็นข้อมูลเทคนิคที่เราจะ ปรับแต่งเพื่อลดข้อด้อยของ รูปแบบตู้นะครับอันนั้นก็เป็นเชิงเทคนิคกันอีกทีคงไม่สามารถบอกได้นะครับ นี่ครับทำการประกอบด้านในเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ เติมน้ำมันคอมนะครับเติมน้ำมันคอมในส่วนของตู้แอร์นะครับ แล้วก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของไอเบิร์กหมดเลยนะครับทั้งน้ำยาแอร์ทั้งน้ำมันคอมนะเติมเข้าไป การ vacuum นะครับระหว่างนั้นก็เคลียร์ด้านในอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นกรองแอร์นะครับเป็นของนิสสันมัดนะครับ นี่นิสสันมัดโน้ตอเมร่านะครับตรงรุ่นของ Protect Filter ตัวนี้จะกรองฝุ่น PM 2.5 นะครับถึง PM 10 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็น เรียกว่าแพ็กเกจกล่องใหม่นะครับนี่ช่างเจเพิ่งได้รับมาก็จะติดตั้งในนิสสันอเมร่านะครับระบบแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้นะครับควรติดตั้ง กรองแอร์ที่กันฝุ่น PM 2.5 ได้เพราะว่าบางทีมันจะเปิดเอาลมนอกเข้ามาอัตโนมัตินะครับ นี่เราก็ทำการเตรียมตัวที่จะเติมน้ำยาแอร์นะครับตัวนี้เป็น R134A ของตัว iBerg นะครับ เรียบร้อยเติมเข้าไปเลย โอเค อ่ะก่อนที่จะทำการเติมนะดูอุณหภูมิกันก่อน อุณหภูมิภายนอก 35 นะครับอุณหภูมิภายนอก 35 อุณหภูมิภายใน 40 โอ้ย ร้อนตับระเบิดนะครับ นี่ที่ช่องลมนะครับที่ช่องลมเนี่ย40 42 นะครับ เพราะว่าเป็นระบบแอร์ออโต้เนาะมีตรงฮีเตอร์นะครับ มันจะร้อนกว่านะครับเนี่ยช่างเจบอกว่ารถแอร์ออโต้ครับถ้าแอร์ไม่เย็นนี่คือ เตาอบเคลื่อนที่เลยนะครับอารมณ์เหมือนซ้อมตกนรกกันเลยทีเดียว ร้อนมากนะครับถ้ารถไม่มีแอร์ครับรถที่เป็นรถแอร์ออโต้นะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบแล้วก็มาดูว่าจะทำอุณหภูมิได้ดีมากน้อยขนาดไหน นี่เราก็ปล่อยน้ำยาเข้าสู่ระบบค่อยๆปล่อยมันเข้าไปนะครับ โอเคนะครับน้ำยาเข้าแล้ววันนี้เติมแบบสถานะแก๊สนะครับ นี่ก็เติมเสร็จพอดีเป๊ะนะครับถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับพอเติมเสร็จปุ๊บนะครับค่าอะไรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ low pressure ตอนนี้อยู่ที่32 psi นะครับส่วน high pressure อยู่175 psi ดูอุณหภูมิลมส่งก่อนนะครับ ลมส่งนะครับเติมเสร็จปุ๊บอยู่ที่ 12.5 นะครับอุณหภูมิภายนอก 35.7 ก็จัดว่าไวนะเพราะว่า อุณหภูมิเนาะตรงในท่อมัน 40 นะครับ การที่ทำอุณหภูมิลมส่งออกมาได้ 10 ต้นๆนี่จัดว่าไวนะ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเรามาดูกันว่าจะอยู่ในค่ามาตรฐานไหม 5-8 องศาไหมนะครับ เรามาดูค่าการทำงานกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะส่งงานละ Low pressure นะตอนนี้อยู่ที่ 29 psi นะครับจะเห็น 30 ทำบนเล็กๆนี่นะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 29 นะครับระบบยังไม่ตัดนะแต่ว่าเราจะต้องส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ High pressure 175 ถึง 180 psi นะครับ อากาศวันนี้ร้อนมาก ร้อนโคตรโคตรโคตรร้อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ลมส่งนะครับอยู่ที่ 7.4 แล้วนะครับ ก็ ผ่านแล้วอยู่ในเกณฑ์แล้วนะครับ อุณหภูมิภายนอก 35.8 นะครับ ร้อนไหมล่ะนะครับ อยู่กลางแดดนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปอยู่ในร่มนะ ทำงานกลางแดดครับช่วงนี้ อุณหภูมิภายในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอ้ คนละโลกนะครับ ลมส่งนะครับ ลมส่งช่องกลางนะครับ อยู่ที่ 6.3 นะครับ อุณหภูมิห้องโดยสารอยู่ที่ 28.8 นะครับ ส่วนต่างนะครับก็ 6 องศา 7 องศานะครับ สบายๆนะครับ ต่างจากอุณหภูมิภายนอกอย่างชัดเจนนะครับ เรียบร้อยนะครับรถแค่ 34,000 นะครับ รถ 34,000 ตู้แอร์มีปัญหานะครับ มีการรั่วแล้วนะครับ ถึงมันจะรั่วแบบซึมๆ แต่ในงานช่างเนี่ยเรียกว่ารั่วนะครับ ในงานระบบปรับอากาศเนาะ อาจจะซึมเล็กซึมน้อยซึมมากคือเรียกรั่วนะครับแต่ที่เรียกว่ารั่วได้เต็มปากทั้ง คนใช้รถและตัวช่างนะครับ เรียกได้แบบเต็มปากว่ารั่วแน่ๆคือข้อต่อรั่ว 1,000,000% นะครับ 1,000,000% แต่ว่าที่ตัวตู้นั้นมันแค่ปริและรั่วนะครับ เล็กๆนะครับถามว่า จะล้างและใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้แต่ประมาณ 6 เดือนนะครับ ก็เติมน้ำยาทีหนึ่ง มันจะเสียเวลาลูกค้านะครับ ก็จัดการเปลี่ยนไปเลยรอบเดียวจบ แถมมีการรับประกันตู้แอร์ 2 ปีนะครับ รับประกันงานประกอบ 1 ปี ใช้สบายใจไปนะครับ โอเคครับผม run แบบ 100% นะครับ run แบบ 100% เรียบร้อยกันไปนะครับผม ขอบคุณครับ